ทำไมทัศนคติที่ดีจึงมีผลต่อชีวิตของเรา นั่นก็เป็นเพราะว่าทัศนคติหรือมุมมองต่อสิ่งต่างๆที่เรามีต่อโลกนี้ ต่อตัวเอง ต่อผู้คนที่เราพบเจอ หรือต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเรา มันสะท้อนถึงสภาวะทางจิตของเราว่า เวลาที่เราเจอกับปัญหา เราจะใช้ด้านไหนของเราเข้ารับมือกับมัน ถ้าเวลาที่เราเจอปัญหา แล้วเราหันใจทางด้านที่ไม่มีพลัง ด้านที่มีแต่ความกลัว ความกังวลเข้ารับมือ การแก้ไขหรือการเผชิญหน้าต่อปัญหาของเรา มันก็จะมีแต่ความกลัว ความกังวลเต็มไปหมด จะทำอะไรแก้ไขอะไร ก็เต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ กล้ากล้ากลัวกลัว แต่ถ้าเราหันใจทางด้านที่ดีของเราเข้ารับมือ แม้เรารู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลง และเรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับสิ่งที่เราไม่รู้จักและไม่มั่นใจ แต่ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างมันจะโอเค ทุกอย่างมันจะไม่เป็นไร และเราก็จะทำมันเต็มที่ในแบบที่เราดีที่สุดของเรา แน่นอนว่าเราอาจจะกลัวและกังวล แต่มันจะไม่เป็นไร ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้และเติบโต ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา มันจะส่งผลให้เราเติบโตขึ้นเสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ปัญหาเดียวกัน เวลาเดียวกัน สถานการณ์เดียวกัน แต่ผลลัพธ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตามทัศนคติและใจของเรา เวลาเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ให้หันใจด้านที่ดี และมีพลังที่สุดของเราเข้ารับมือ โลกของเราสถานการณ์ต่างๆจะเปลี่ยนไปได้ด้วยทัศนคติที่ดี และการมองโลกตามความจริงของเรา ใจที่ดี และใจที่มีพลัง มันจะพาเราให้ไปถึงจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆเสมอ แม้ว่าสถานการณ์ที่เราเจอมันจะยากแค่ไหน แต่เราก็จะเก่งขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ จากทุกประสบการณ์ชีวิตของเรา อยู่ใกล้คนแบบไหน เราก็ค่อยๆเปลี่ยนอุปนิสัยของเราเป็นคนแบบนั้น มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติดี เราก็จะค่อยๆกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เห็นปัญหาเป็นโอกาส และรับมือทุกอย่างกับทุกเรื่องได้ และมองในมุมเชิงบวกได้ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆคนเก่ง เราก็จะกลายเป็นคนที่เรียนรู้จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เพื่อให้เราเก่งขึ้นด้วย ถ้าเราอยู่ใกล้คนขยันเก็บเงินสร้างอนาคต เราก็จะเป็นคนมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน มีแบบแผนในการเก็บออมและลงทุน แต่ถ้าเราเกิดว่าเราพาชีวิตไปอยู่ใกล้ๆคนที่มีทัศนคติแย่ๆ เราก็จะค่อยๆซึมซับนิสัยเหล่านั้น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในนิสัยเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นกัน คนสังคมสภาพแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและสร้างตัวตนของเรา ถ้าเราอยู่ใกล้ๆคนแบบไหน เราจะค่อยๆเปลี่ยนตัวเองเป็นคนแบบนั้น ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ มันเลยมีคำพูดที่ว่า เพื่อนที่คบ หนังสือที่อ่าน สังคมที่อยู่ มันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตของเราดีกับคนที่ดีกับเรา ให้ความสำคัญกับผู้คนที่เห็นว่าเราสำคัญ ใส่ใจคนที่ใส่ใจเรา รักและเอ็นดูคนที่รักเรา เราไม่จำเป็นต้องทำดีกับคนทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ได้รักหรือหวังดีกับเรา และยังมาสร้างความทุกข์ใจให้แก่เราด้วย ให้เท่าที่ได้รับมา บางคนนั้นคู่ควรกับความรักและความหวังดีที่เรามีให้ แต่บางคนไม่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตเราเช่นกัน อย่าไปคาดหวังคนอื่นจะต้องมาเป็นผู้รับผิดชอบความสุขของเรา ในเมื่อสิ่งที่เราต้องจัดการตัวเอง และอย่าไปคาดหวังความเหมือนเดิมกับอะไร ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา สิ่งที่เหมาะสมจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม และในเวลาที่เราพร้อมที่จะเติบโตและรับมือกับสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ทุกประสบการณ์จะผลักดันชีวิตเราให้ไปถึงจุดที่ดีกว่า เมื่อไหร่ก็ตามสิ่งต่างๆในชีวิตเรามันยากขึ้น นั่นแปลว่าเราพร้อมที่จะเติบโตขึ้นและก้าวสู่บทบาทใหม่ของชีวิตเรา บางปัญหาที่ก็เข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบชีวิตเรา ให้เรานั้นแกร่งขึ้นโตขึ้น และเรียนรู้ที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เราไม่ชอบไม่คุ้นเคย ได้ดีมากขึ้น บางปัญหาก็เป็นเหมือนโอกาสที่ทำให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าเรานั้นเก่งพอและคู่ควร การลงทุนในความรู้ การลงทุนในตัวเอง มันอาจจะแพงและมีราคาที่ต้องจ่าย แต่เชื่อเถอะว่าเพราะความไม่รู้นั่นแหละ ที่จะทำให้เราจ่ายแพงกว่านั้นมาก ดังนั้นแล้ว การลงทุนในความรู้ มีแต่ได้ไม่มีเสีย ยิ่งเรียนยิ่งรู้มากขึ้น ยิ่งเรียนรู้ยิ่งต่อยอดได้เยอะ ยิ่งไปได้ไกล มีแต่กำไรไม่เคยขาดทุน